พร้อมไหมครับ
ทดสอบเสียงครับ
พร้อมครับ
ชัดเจน ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานที่สื่อมวลชนได้ให้การบ้านรัฐมนตรี ไปทำเพื่อมารายงานพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของกรณีที่ เกิดเหตุที่สุราษฎร์นะครับ ก็อยากจะขอ อ่าให้ข้อมูลดังนี้นะครับหนึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ ปลายปีหกสี่คือธันวาคมหกสี่นะครับ แล้วก็มีการสอบสวนเรื่อยมาจนมาถึงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ก็เหมือนกับว่าทางตำรวจได้ บันทึก การให้การของผู้เสียหายนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเก้าราย ประเด็นก็คือว่าวันนี้ ได้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย พฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยทางกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ดำเนินการอยู่แล้ว เป็นการเงียบๆเพราะว่าต้องคุ้มครองสิทธิ์ของผู้เสียหายนะครับท่านประชาชนอาจจะไม่ไม่ได้เห็น ว่าสิ่งอะไรที่กระทรวงพม.ได้ดำเนินการไปนะครับโดยท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและเยาวชนเนี่ยมีคณะทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้ มีเหตุการณ์พัฒนาขึ้นมาว่า อาจจะ มีส่วนเกี่ยวข้องจาก เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพม.ก็อยากให้ประชาชนนั้นได้ได้มั่นใจ ว่ากระบวนการที่เราทำอยู่นั้นได้คุ้มครองป้องกันนะครับ แล้วก็ จัดการกับการกระทำล่วงละเมิดทางเพศ อย่างเด็ดขาดเสมอมาเพื่อคณะกรรมการที่ที่มีอยู่แล้วในระบบนะครับ วันนี้เพื่อให้ ประชาชนเกิดความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เพื่อให้การดำเนินการนั้น ตอบสนองความรู้สึกของพี่น้องประชาชน แล้วก็เรื่องของกฎหมายก็ได้ มีคำสั่งเมื่อวานนี้นะครับที่ ตั้งคณะ สอบสวนทำงานสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับซึ่งท่านปลัดเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็ได้เชิญ ภาคประชาชนคือสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายมาร่วมด้วยแล้วก็มีประธานมูลนิธิ สมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายมาร่วมในคณะทำงานนี้ด้วย ถามว่าเพื่ออะไรก็คือราชการที่ได้ทำงานของระบบราชการไป หากประชาชนท่านใดมีความไม่มั่นใจ ในระบบราชการก็สามารถไป ในคณะทำงานนี้ได้ซึ่งมีองค์กรภาคประชาชนมาร่วมทำงานกับเราอยู่ เพื่อให้มั่นใจว่ามีความโปร่งใส มีความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงนั้นจะนำมาซึ่งการจัดการกับปัญหาอย่างเร่งด่วน คณะกรรมคณะกรรมการคณะทำงานชุดนี้เนี่ย ก็จะทำงานแบบ รวดเร็ว fast track นะครับ โดยที่ ทำให้ผลของการทำงานเนี่ยประชาชนแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ได้รับทราบผลโดยเร็วที่สุด แล้วก็ให้มั่นใจว่ากระบวนการการจัดการกับปัญหา การล่วงละเมิดทางเพศนั้น เราจะ ให้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ พร้อมกันนั้นก็ได้สั่งการให้กับฝ่ายกฎหมายของกระทรวง นะครับ แล้วก็หัวหน้าคณะผู้ตรวจ ท่านชูรินทร์ซึ่งมีทั้งหกเขต ได้ลงพื้นที่ไปไม่ใช่แค่เฉพาะ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ทั้งหกเขตที่รับผิดชอบทั้งประเทศได้ไปทำความเข้าใจแล้วก็กำชับว่าการล่วงละเมิดทางเพศนั้นให้เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ทุกคนต้องปรับปรุงการทำงาน เพื่อให้ตอบสนองความต้องการประชาชน แล้วก็ให้ประชาชนนั้นมั่นใจว่าหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้น อีกนะครับ สามารถพึ่งพาองค์กรภาคประชาชนที่ทำงานร่วมกับกระทรวงพมได้นะครับ ประการที่สองก็คือ ท่านปลัดได้หารือแล้วว่า ท่านจะ คุยกับท่านอธิบดีใช่ไหมครับ สั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ นอกพื้นที่ เพื่อให้การสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นเป็นไปด้วยความโปร่งใส แล้วก็ทำได้เต็มที่นะครับ ประการที่สามก็คือ ขณะนี้ท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวก็พิจารณาว่า ร่วมกับกรมกิจการเด็กเยาวชนว่า ถ้าจำเป็นนะครับจะหารือ กันแล้วก็อาจจะนำผู้เสียหาย ออกมาจากนอกพื้นที่เพื่อให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างเด็ดขาดจริงจังแล้วก็รวดเร็วครับ
ท่านรัฐมนตรีครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ในพื้นที่เนี่ยเราให้ออกจากพื้นที่หรือยังครับ
ท่านปลัดคงมีคำสั่งไปแล้วนะครับวันนี้ครับก็ จะใช้คำว่าให้มาปฏิบัติหน้าที่
มีผลวันไหนคะ
มีผลวันนี้ครับ
วันนี้ค่ะ
วันนี้ครับวันนี้วันศุกร์ครับ
จำนวนกี่รายครับ
ใครครับ
ทั้งหมด
ผู้ที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง
นะครับเพราะว่าก็ต้องให้เกียรติทุกคนรวมถึงผู้เสียหายด้วยก็จะไม่เปิดเผยชื่อนะครับ แต่ขอให้ความมั่นใจว่าเรื่องนี้ เกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนธันวาคมหกสี่ แล้วก็มีการสอบสวนเรื่อยมานะครับ แล้วก็ทั้งนี้ก็